สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ ต้องขออภัยที่หายไปหลายวัน ธุระเยอะจัด หลังจากที่ผมตามดูมาทุกคู่เนี่ย มันเลยได้ประเด็นที่ว่าใครห้าวกว่าเท่ากับชนะ คือในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นเลยที่เขาเอามาแซวกัน ใครเปิดก่อนโอกาสแพ้สูง น้องเกลเชียร์ใครคนนั้นมักตายเสมอ คือสถิติพวกนี้มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไอสถิติที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวไหนห้าวๆปากดีๆเนี่ยมักชนะเสมอ งั้นมาดูคู่แรกกันก่อน ทอปะทะริโป้ย้อนกลับไปในมังงะตอนที่หนึ่งคือทอไม่ได้เปิดตัวก่อนนะ แต่เป็นค้อนโยเนียที่เปิดตัวก่อนทอ มันเป็นเหตุการณ์ที่ทอขว้างค้อนโยเนียใส่ปีศาจหลอกฝันอินสคิวบัสที่กำลังลวนลามบนฮิลอยู่ คือเปิดมังงะในตอนแรกเทพผมแดงก็เฉิดฉายแล้ว และในคู่แรกเนี่ยคนเปิดคือลิโป้คือแล้วในระหว่างต่อสู้เนี่ยมันก็มีการอธิบายด้วยนะว่าทอเนี่ยรู้สึกเบื่อหน่ายกับการต่อสู้ ไม่เจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อสักที จนได้มาเจอกับลิโป้นั่นแหละ เอาง่ายๆเลยนะ บทของทอเนี่ยมันขิงคนดูฝั่งมนุษย์ชัดๆ และชัยชนะก็ตกเป็นของเทพผมแดงแห่งแอสการ์ด มาดูคู่ที่สองซุสปะทะอดัม คือความห้าวของซุสเนี่ยคงไม่ต้องสาธยายอะไรมาก คือความห้าวของลุงแก่ๆอย่างซุสเนี่ยแกห้าวมาตั้งแต่ตอนแรกเลย แกอยากลงนวมกับมนุษย์ และหมายมั่นปั้นหน้าว่ามนุษย์น่ะไม่มีทางต่อกรกับทวยเทพได้หรอก แถมซุสแกยังไปลัดคิวของพระศิวะอีกด้วยนะ คิดดูแล้วกันว่าห้าวจัดขนาดไหน ซุสเนี่ยแกตัวเปิด แต่กด skill ว่าวโดนอดัมสวนโป้งหน้าหงายเลย แต่สุดท้ายในคู่ที่สองซุสก็สามารถเอาชนะอดัมนักกอล์ฟเกรด เอ ของฝั่งมนุษย์ได้อย่างเฉียดฉิว มาถึงคู่ที่สามนักดาบพลังอวยปะทะเทพไม่รวมกลุ่ม คู่นี้จัดได้ว่าเป็นคู่ที่ถูกนำไปทำมีมเยอะที่สุดซาซากิโคจิโร่ปะทะโพไซดอน ความห้าวของซาซากิคือเสนอตัวเองลงคู่ที่สามเขาโชว์การควงผิวหมุนติ้วเหยือกใส่นมก่อนยกซดโชว์สาวๆชาววาคิรีก่อนจะบอกกับสาวๆว่าฉันจะลงคู่นี้เองพันนะแถมระหว่างประลองเนี่ยอิตาลุงแกก็ไปขิงใส่โพไซดอนด้วยนะเน่เจ้าเทพสมุทรนายนะไม่รู้จักพลังแห่งมิตรภาพหรอกนะก่อนจะสับโช ซาซากิโคจิโร่ได้รับชัยชนะ ไอ้พวกมดปวกเอ้ย คู่ที่สี่เฮอราเคลสปะทะแจ็คเดอะริปเปอร์ เฮอราเคลสนั้นเปิดตัวก่อนก็เจ๊งแต่โดนทางด้านโลกิขิงใส่และความห้าวของแจ็คเดอะริปเปอร์เขาขอเปลี่ยนสนามให้เป็นเมืองลอนดอนจากนั้นก็เริ่มบทบาทการปั่นหัวเทพในการต่อสู้แจ็คหลอกล่อด้วยวิธีการต่างๆหลอกล่อแม้กระทั่งคนอ่านว่าวอลุนของตัวเองคืออะไรกันแน่เขาไม่ได้เกรงกลัวต่อทวยเทพเลยแถมยังเกรียนใส่อีกด้วยนะท้ายที่สุดเฮราเคสก็สละตนเองเพื่อให้ฝั่งมนุษย์ได้รับชัยชนะแถมหลังจบศึกเนี่ยแจ็คยังไปขิงใส่เจ็ดเทพเจ้าแห่งโชคลาภอีกด้วยนะทำเอาหนึ่งในเจ็ดเทพเสียวสันหลังวาบเลยในศึกคู่ที่สี่เนี่ยมันตึงใจไม่แพ้ ในศึกคู่ที่สองระหว่างซุสกับอาดัมเลย คู่ที่ห้าไลเดนปะทะพระศิวะ ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าในคู่นี้นั้นห้าวทั้งคู่ แต่บทของพระศิวะคือแกห้าวมาตั้งแต่ตอนแรกเลย และเกือบไฟกับเทพซุสอีกด้วยนะ และแถมยังถูกจัดว่าเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกับโอดิน ซุส และฮาเดสอีกด้วยนะ แกตื่นเต้นและอยากลงนวมกับมนุษย์ให้ไวที่สุด และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูก nerf ลงเยอะมาก ในช่วงแรกของการต่อสู้พระศิวะโดนไล่ต้อนจนแขนขาดไปสามข้าง ก่อนจะกด ulti ระบำเท้าไฟ ทันดาวะ เตะปิดเกม ใส่ไลเดนทามิมอน ไปศึกคู่ที่ห้าฝั่งเทพชนะ คู่ที่หก บุตด้าปะทะเซโรฟุกุ เรื่องของความห้าวนั้นเป็นที่รู้กันดี บุตด้านั้นยืนหนึ่ง พุทธองค์ประกาศตนยืนฝั่งมนุษย์ พร้อมท้าชนเทพที่ขัดขวางทุกองค์ ห้าวกว่านี้จะมีอีกไหม ในศึกคู่ที่หก บุตด้าสามารถตบมารฟ้าที่หกหาจุนลงได้ และมอบชัยชนะให้แก่มวลมนุษย์ เข้าสู่คู่ที่เจ็ดที่กำลังดำเนินการอยู่ณตอนนี้ จิ๋นซีฮ่องเต้ปะทะฮาเดส ต้องมาดูกันว่าสถิติความห้าวจะถูกยุติลงในคู่นี้หรือเปล่า เมื่อตัวแทนฝั่งมนุษย์ qinซีฮ่องเต้เปิดตัวได้โคตรห้าว ถล่มคอนโดย่านวันฮาร่าพังไปเป็นแถบๆเพื่อตามหาห้องของตนเอง โคจรมาพบกับราชาแห่งเฮลเฮมฮาเดส ฮาเดสนั้นมี character ที่เป็นเทพสุขุมนุ่มลึก มีความคิดที่รอบคอบ ไม่ห้าวเป้งแบบจินซี จากสถิติที่ผมยกมา ใครที่ห้าวเป้งกว่า ปากดีกว่า มักจะชนะเสมอในมหาศึกคนชนเทพ ซึ่งมันก็คล้ายกับหลักจิตวิทยาของผู้เขียนเหมือนกันนะ ว่าไอ้พวกปากดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรอดสักเท่าไหร่หรอก แต่จากที่ผมศึกษาและวิเคราะห์ในคนชนเทพมาเนี่ย ส่วนใหญ่พวกห้าวๆปากดีๆ มักชนะเสมอ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไร ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะ และในคู่ที่เจ็ดเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะสำหรับผมเนี่ยอยากเห็นผลเสมอเหมือนกันนะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง สวัสดี